ฮัลโหล มาจ้า มา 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 ของแซ่บของอร่อยมากันแล้วจ้า มาค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องมีดีเต็มพุง ของแซ่บของอร่อยของนัวอยู่ข้างหน้านี้แล้วจ้ะ ตำ ไม่ใช่ตำสิ อ้าว งงแล้ว วันนี้เป็นขนมจีนทุกคน ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่เปื่อยๆเลย มาทุกคน ร้อนๆ กำลังควันกรุ่นๆเลยนะ มานะ มา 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 อย่าเรียกยาก อย่าเรียกยาก มา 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 อยากแซ่บอยากนัวมาเลยจ้ะ มา วันนี้เราก็จะใช้ช้อนนะ เหมือนจะเป็นผู้ดี จะรอดไหม ผู้ดี <laughs> โรยพริกป่น อ่ะ โรยพริกป่นแล้วเราเอาผักชีลาวหั่นใส่ไปเลยนะทุกคน วันนี้เรามีกระเจี๊ยบด้วยเด้อ มาลุย ขนมจีน somtam ก๋วยเตี๋ยว ไอ้ของพวกนี้กินไม่เบื่อเนาะทุกคน กินได้เรื่อยๆตลอด หมูกระทะอย่างเงี้ย กระเจี๊ยบอันนี้แก่ <laughs> เส้นยาว ยกกันเลยจออะ ยาวยืดสุดแขน อันนี้จะเป็นไงมันจะแก่ไหมเนี่ย เดี๋ยว ดูซิแก่ไหม มาเรามาลุยตีนกันดีกว่า เปื่อยๆ ใบมะกรูด ใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็ข่า บางคนบอกว่าใส่ลงไป เพื่อเป็นให้มันเป็นกลิ่นเป็นรสชาติเป็นกลิ่นเนาะ แล้วไม่กินเนาะ แต่เขาไม่กินเนาะ แต่สำหรับแม่จ๋าแม่จ๋ากินเด้อใบมะกรูดตะไคร้อะไรที่ใส่ลงไปในหม้อต้มหม้อแกงเนี่ย ที่ทำเป็นชิ้นๆน่ะ แม่จ๋ากิน ใบมะกรูดตะไคร้ข่าอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นชิ้นๆที่เราใส่ลงไปในหม้อต้มหม้อแกงอะไรก็แล้วแต่แม่จ๋าชอบกิน แต่ต้องต้มเปื่อยๆหน่อยนะ อย่างขนมจีนอย่างเงี้ยกระชายข่าอย่างเงี้ย เปื่อยๆแม่จ๋าชอบ มีลูกโดดด้วยเด้อในนี้หมกอยู่ใต้เนี้ย หมกไว้ นี่ จัดสักโดด พริกป่นกองอยู่บนตีนเนี้ย ข้างนอกก็เสียงพลุ คนเริ่มจุดพลุปีใหม่กันแล้ว นี่ ตรงนี้ค่ะ เดนมาร์กหรือว่า ประเทศทางยุโรปเขานิยมจุดพลุกันมากเลยนะทุกคน อู้ปีใหม่เดี๋ยวคอยดูนะ จุดแทบทุกบ้านแล้วก็แบบโอ้โหบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันแบบ คือเราไม่ต้องไปไหนเลย อยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวโอ้โหได้ดูเพียบ บนท้องฟ้านี่โอ้โหจุดกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มไปหมด ลูกโดดกับใบตะไคร้ ใบมะกรูด เริ่มจุดกันแล้วปุ้งปังปุ้งปัง บางๆ แต่พอปีใหม่นี่โอ้โห ทุกคนไม่รู้จะดูตรงไหนเลยปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปุ้มปั๊ม ชอบเวลาตีนไปเปื่อยแบบเนี้ย บางทีเวลาทำใหม่ๆน้ำยา ใจร้อนอยากกิน ก็ยังไม่ทันตีนไก่ยังไม่ทันเปื่อยดีก็รีบเอามากินเนาะ แต่พออุ่นไปสองสามครั้งแล้วตีนมันเริ่มเปื่อยแล้วทีนี้อื้อหือเลิศ เลิศสแมนแปรน มา เอาคำนี้เอายังไงดี เอาบวงแล้วกันเนาะโอ้ลูกโดดสองโดดเลยนะอยู่ในช้อนเนี่ย เฮ้ย สองโดดเลยนะอยู่นะ